สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 นะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเริ่มเรียนในบทที่ 2 หน่วยการเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ แต่นักเรียนสามารถหาในกระดาษทดได้ แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการใช้เส้นจำนวนนะคะ มาดูข้อ 1 นะคะ 57 บวก 12 บางคนอยากรู้คำตอบว่า เอ๊ะ เท่าไหร่ ตั้งในกระดาษทดก่อนได้ค่ะ 7 บวก 2 เป็น 9 5 บวก 1 เป็น 6 ข้อนี้ตอบ 69 แต่คุณครูจะพาสร้างเส้นจำนวนนะคะ เริ่มจาก 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 และ 73 นะคะคำว่าสร้างเส้นจำนวนเรามาดูก่อนนะคะ เริ่มต้นจาก 57 ใช่ไหมคะ เราก็จะมาร์กจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ ตัวที่เริ่มต้น บวก 12 นับไป 12 ช่องนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอ 10 แล้วก็มาร์กไว้อีกนะคะ ทีละ 10 นะคะ และอีก 2 ก็คือ 11 12 นะคะ มาถึงเลข 69 นะคะ เหมือนที่คำตอบที่เราได้ เราก็โยงจาก 57 นะคะ มาที่ 67 ก่อนทีละ 10 นะคะ แล้วก็โยงทีละ 1 ช่องนะคะ 1 2 นะคะ อันนี้คือ 10 ใช่ไหมคะ อันนี้ 1 ช่อง 1 ช่องก็เป็น 12 ช่อง ข้อนี้ตอบ 69 นะคะ แล้วก็มาเขียนนะคะ 57 บวก 12 เท่ากับ 69 นะคะ ก็ได้คำตอบโดยการใช้เส้นจำนวนนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ คุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ เรามาสร้างเส้นจำนวนนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่า 13 บวก 62 นะคะ นักเรียนดูเลขน้อยกับเลขมาก เราจะต้องเริ่มต้นจากเลขมากขึ้นก่อนนะคะ เรามาเขียน 62 นะคะ 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79เราเขียนตัวเลขในเส้นไว้ก่อนนะคะ บางคนนะคะอยากจะหาคำตอบด้วยการหาในกระดาษทดก็จะเอา 62 ตั้ง บวก 13 ได้นะคะ2บวก3เป็น 5 6บวก1เป็น 7 คำตอบคือ 75เรามาลองทำเส้นจำนวนดูนะคะ 62 เรามาร์กไว้เลยคือจุดเริ่มต้นนะคะ นับไป 13 ช่องนะคะเราจะนับทีละ 10 ก่อนนะคะ 1 นะคะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะมันจะมาตกอยู่ที่ช่องที่ตัวเลข 72 นะคะ มาร์กไว้ก่อนนะคะแล้วนับเพิ่มไปอีก 3 ช่องนะคะ 1 2 3มาตกที่เลข 75 นะคะ เหมือนกับคำตอบที่เราได้เราก็จะโยงเส้นจาก 62 มา 72 ก่อนนะคะ แล้วก็โยงทีละช่อง 1 2 3 นะคะอันนี้ 10 นะคะบวกอีก 3 ช่องนะคะช่องละ 1 ละ 1 นะคะก็เป็นทั้งหมดเป็น 13 นะคะคำตอบนักเรียนมาเขียน 13 บวก 62 เท่ากับ 75 นะคะได้คำตอบเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าการหาผลบวกโดยการสร้างเส้นจำนวนนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 นะคะการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนมาดูข้อ 1 39 บวก 22 เราจะต้องเริ่มต้นที่ 39 นะคะ แล้วไปอีก 22 ก็คือ 10 กับ 10 กับอีก 2 ช่องคือ 22 คำตอบที่ได้คือ 61 ถ้าหากนักเรียนไม่มั่นใจสามารถทำในกระดาษทดก่อนได้เพื่อหาคำตอบเอา 39 ตั้งบวก 22 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวกอีก 1 เป็น 6 คำตอบก็คือ 61 ถูกต้องค่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ 58 บวก 14บางคนอาจจะหาคำตอบรอเลยก็ได้นะคะเอา 58 ตั้ง บวก 14 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 7 คำตอบคือ 72เราลองมาทำดูนะคะว่าคำตอบจะเป็น 72 ไหม เริ่มต้นที่ 58 นะคะ นับไป 14 ช่องเราจะนับทีละ 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ช่องก็จะมาตกที่เลข 68 นะคะ แล้วก็โยงมาก่อนเลย 68 นะคะ แล้วก็อีก 4 ช่องนับไป 4 ช่อง 1 2 3 4 ตกที่ 72 นะคะคำตอบเหมือนกันนะคะ แล้วเริ่มเราก็มาเขียนเริ่มจาก 58 แล้วไปต่ออีก 10 กับอีก เท่าไหร่คะ 4 นะคะคำตอบก็คือ 72 นะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 36 37 นะคะ และ 38 นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ